หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน <laughs> หวัดดีพี่น้อง FC เพชรลำเพลิน หวัดดีพี่น้อง FC น้องคำหล้าลำนครแล้วก็หวัดดี FC ทุกทุกคนพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเนาะ <laughs> อันที่นี้ต้องออกตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นความชอบส่วนตัวพี่น้องเด้อ <laughs> บ่แม่นอวยกันเด้อพี่น้องเด้อ ถึง คือเพลงเพิ่นน่ะ แต่งออกมาได้กินใจดีพี่น้อง มันเพิ่นแต่งออกมาได้กินใจพี่น้องอาจารย์ซ้อเพิ่นแต่งมาโอ้แต่งได้ดีพี่น้อง แล้วก็มาบวกกับเสียงใสๆของน้องคำหล้าเสียงใสๆซื่อๆพี่น้องเสียงบ่ได้ปรุงแต่งนะพี่น้อง เวลาฟังแล้วมันเลยบ่น่าเบื่อพี่น้องมันฟังได้ตลอดนะพี่น้อง <laughs> ออกตัวไปก่อนนะพี่น้องเด้อมันเป็นความชอบส่วนตัวพี่น้องสำหรับคนที่บ่ชอบบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ว่ากันบ่ว่ากันพี่น้อง สิทธิไผมันพี่น้องสิทธิไผมัน มันเป็นความชอบส่วนตัวพี่น้อง ซึ่งผมก็เคยบอก ผ่านๆมาหลายๆคลิปเลยพี่น้องว่าช่องผมนี่ เฮ็ดเพื่อเชียร์น้องคำหล้าพี่น้องคันบ่เชื่อก็ย้อนไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปที่ผ่านๆมาพี่น้อง <laughs> ผมก็บ่ฮู้คือกันล่ะพี่น้องว่าเป็นหยังผมยังอยากเชียร์น้องคำหล้า เพราะว่าช่องผมน่ะเปิดมาได้2 ปีแล้วก็ถิ่มไปเลยพี่น้องบ่ไปเป็นบ่ไปนั่นแหละแล้วก็เพิ่งมาเฮ็ดเนี่ยตอนน้องคำหล้าไปเบิ่งสตอรี่น้องคำหล้ามาเนี่ยแหละพี่น้องมันมีแรงบันดาลใจแบบใดบ่ มันคิดอยากสิเชียร์น้องเขาไงพี่น้องเห็นเขาใจสู้พี่น้อง เห็นน้องเขาใจสู้พี่น้องน้องใจสู้ มันบ่เป็นยังไงเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งเนี่ย ที่ข้ามน้ำมาเนี่ย แล้วก็มาอีกอยู่อีกประเทศหนึ่ง เว้าตรงๆก็คือน้องมาโกอินเตอร์อยู่ประเทศเฮาพี่น้องช่วงนี้เถอะไป คันเปรียบเทียบถามว่าน้องดังไปผมว่าดัง ถ้าอยู่ประเทศน้องน้องดัง เพราะว่าน้องเขาเบอร์เพ่งผ่านๆมาน่ะ ก็ยอดวิวก็บางคลิปก็มีเป็นแสนก็มีอยู่เด้พี่น้องที่น้องเขาเบิดน่ะแล้วก็น้อยกว่านั้น แต่ที่น้องข้ามมาแล้ว มาอยู่ฝั่งไทยเฮาพี่น้อง แล้วมาสามารถเอาชนะใจคนไทยได้เอาสามารถเอาชนะใจคนภายในประเทศนั้นได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเนาะ เฮามาให้กำลังใจกันดีกว่าพี่น้องเนาะ จึงเห็นความ มุมานะน้องดอกพี่น้อง อุ้ยตอนนั้นยังรุ่นอยู่พี่น้องตอนน้องบ่ทันออกเพลงมาน่ะพี่น้องเอ๊ะ น้องสิร้องออกมาแนวใดเนาะยังรุ่นอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าโอ้พอน้องปล่อยเพลงออกมาแล้วพี่น้องมันเกินคาดพี่น้องมันเกินคาดนั่นก็แสดงว่าน้องสามารถทำได้พี่น้องน้องสามารถทำได้น้องมีความตั้งใจพี่น้อง คือน้องมีความตั้งใจเลยล่ะพี่น้องตั้งใจสูงเลยล่ะ แต่น้องบ่เป็นคนแบบแสดงซื่อพี่น้องน้องเป็นคนเงียบๆน้องเป็นคนเงียบๆพี่น้อง เนี่ยเพิ่นว่าคมในฝักพี่น้อง <laughs> ปล่อยออกมาแล้วโอ้ มันบ่แม่นน้อยๆนะพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องให้โอกาสคนนำแน่เนาะอย่าเฝ้าไปเร่งรัดข้างหลาย แม่นบ่พี่น้องว่า น้องแค่อยู่ในจุดเริ่มต้นพี่น้อง คันเปรียบเสมือนต้นกล้ากับเพิ่งเขาก็แตกหน่อขึ้นมาพี่น้องเขาก็มีเพ่งแค่เพ่งเดี่ยวแหมเป็นของเจ้าของแหม ก็ที่ให้จังสั่นจังสี่จังสี่จังสั่นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่บางคนก็ว่าน้องร้องบ่ถูก น้องร้องถูกเด้อพี่น้อง ซ้อสร้างกับซ้อโซ่มันต่างกันบ้านเพิ่นบ่มีซ้อสร้างบ้านเพิ่นเป็นแต่ซ้อโซ่พี่น้อง คันไปร้องอยู่ทางบ้านเพิ่นน่ะถูกเป๊ะ 100% ร้องทางบ้านเฮาอาจจะว่าเพี้ยน มันเป็นลูกผสมผสานพี่น้องเพราะว่าน้องก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นคนฝั่งซ้ายน้องเป็นคนลาว ลูกผสมก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องลูกผสม <laughs> ฟังแล้วมันก็มีเสน่ห์เด้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีอคติพี่น้องถ้าเฮาบ่มีอคตินี่ฟังแล้วมันสิมีเสน่ห์ฟังแล้วมันบ่น่าเบื่อพี่น้อง ฟังแล้วก็คือมันลื่นไหลไปแล้วก็พัดผ่านไปบ่ต้องไปคิดหยังมากมายจังซี่พี่น้องฟังแล้วมันเบาสมองนะพี่น้อง มันเป็นเสียงธรรมชาติเสียงที่บ่มีการปรุงแต่ง คือเสียงน้องนี่บ่ได้บอบช้ำหลายพี่น้องอีเด้ เสียงน้องนี่ยังเป็นเสียงใสๆอยู่เลยพี่น้องนะ เราต้องยอมรับ ดังกับกระแส มันก็มานำกันนั่นแหละพี่น้องบางคนว่า บ่ทันดังดอกมีแต่กระแสบัดว่าเอ้า คันคนบ่มีกระบ่ดังมันสิมีกระแสได้จังไดคนบ่มีกระแสแล้วมันสิดังได้จังไดพี่น้องมันมานำกันพี่น้องมันเป็นตัวเดียวกันดังกับกระแสนั่นน่ะ <laughs> เราต้องยอมรับความจริงพี่น้องยอมรับความจริง บ่มันเชียร์คนนี้ไปทับคนนั้นพี่น้อง ผมเชียร์น้องคำหลาผมก็เชียร์น้องคำหลาพี่น้อง แต่ว่าคนอื่นผมบ่ไปทับเด้ผมก็ไปเบิ่งคือกันพี่น้องบ่ผมบ่ไปเบิ่งเด้ผู้ใดที่เป็นบ้ามาฟังแต่เพลงน้องคำหลาได้ตลอดเนาะแม่นบ่ <laughs> เพลงของผู้อื่นผมก็ไปฟังคณะอื่นผมก็ไปเบิ่งพี่น้องบ่เบิ่งแต่คณะเพชรลำเพลิน ผมไปเบิ่งหลายๆคณะคือกันพี่น้อง ไผสิมาซ้ำซากอยู่แต่คณะเดียวเนาะแม่นบ่ไผสิมาฟังอยู่แต่ผู้เดียว แต่เฮาก็บ่ไปทับถมผู้อื่นพี่น้อง แต่ว่าที่เฮามาเว้าน่ะ เพราะว่าเฮาสอบเป็นการส่วนตัวสอบคนนี้ละเฮามักคนนี้ละมักคณะหมอลำคณะนี้ละจังซี่นะ เฮาก็เลยอยากเน้นจักกับคณะนี้จักหน่อยก็แค่นั้นน่ะพี่น้อง อย่าไปใส่ชีวิตอิหยังมันโอ้ย มันวุ่นวายปวดหัวอิหยังคะเนี่ยแท้ <laughs> ชีวิตมันใส่ง่ายๆพี่น้องมันใส่ง่ายๆคันเฮาบ่มีอคติพี่น้องอย่าไปมีอคติ เฮาก็เบิ่งน้องซะก่อน ว่าน้องที่มีการพัฒนาไปส่ำใดส่ำใดเฮาก็เชียร์ไปซะก่อนพี่น้อง เฮาก็เชียร์ซ้ำเฮาเชียร์ได้นั่นล่ะพี่น้องบ่แม่นสิรับหูรับตาเชียร์ดอก คันน้องยังทำตัวแบบนี้ประพฤติดีจังซี่เฮาก็เชียร์น้องไปเรื่อยๆ เบิ่งเพิ่งวงเบิ่งวงเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเชียร์วงเพิ่นไปเรื่อยๆอนาคตทางหน้าน่ะมันบ่มีผู้รู้จักดอกพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดแม่นบ่ล่ะ เฮาจะฟ้าวไปด่วนสรุปแม่นล่ะ ให้โอกาสคนนำแน่พี่น้องคนเฮาคือกัน บ่ว่าสิเป็นคนประเทศใดก็ตามนะพี่น้องคนลาวคนไทยคนหยังก็ตามสร้างพี่น้อง คือว่าการที่น้องมา <coughs> สามารถเอาใจชนะ คนไทยได้นี่ครับ ชนะใจคนไทยได้นี่ครับมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง ซึ่งน้องก็เป็นนักร้องใหม่ๆเว้าซื่อๆพี่น้อง แม้แต่คนไทยแท้ๆเนี่ย คนไทยนำกันแท้ๆเนี่ย ก็มีหลายคนนี่พี่น้อง ที่บ่สามารถที่เอาชนะ ใจคนไทยคือกันได้พี่น้อง บ่มีดอกพี่น้องผู้ใดที่บ่อยากเป็นกระแส บ่มีดอกผู้ใดที่บ่อยากดัง แต่น้องคำหล้านะ เขามีกระแสเขาถึงเวลาเขาแล้วพี่น้องฟ้าเขาลิขิตมาแล้วพี่น้อง <laughs> มันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ มันเป็นมือของเขามันเป็นวันของเขาเขาก็ต้องยอมรับพี่น้อง ฝนสิตกฟ้าสิฮ้อง เฮ้ยสิไปห้ามได้จังได๋เนาะพี่น้อง <laughs> นี่แหละ เขาลิขิตมาแล้วพี่น้องเขาลิขิตมาแล้วเขาขีดเส้นมาแล้ว ตะกี้น้องคบเบอร์อยู่ประเทศลาวน้องคือบ่ดังเอาพี่น้องว่าเอา มันมีเวลาของมันเด้พี่น้อง บ่เสียจะไปลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ ของทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้อง คนเฮาคือกันพี่น้อง บางเที่ยนี่เฮ็ดมาแทบตายเฮ็ดจังได๋ก็บ่ร่ำบ่รวยพี่น้อง บัดสิร่ำสิรวยน่ะ เฮ็ดนิดๆหน่อยๆก็มีแต่เงินแต่ทองเข้ามาพี่น้องมันก็แปลกเพราะว่าเขาลิขิตมาแล้ว ก็คือน้องคำหล้าเนี่ยนะพี่น้อง เขาลิขิตมาแล้วว่าน้องคำหล้าต้องดังเด้อช่วงนี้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 แม่นบ่ล่ะไปพ้อผู้นี้ไปคบผู้นี้ไปอยู่ผู้นี้ผู้นี้สิอุปถัมภ์เจ้าผู้นี้ผู้นี้มันเจ้าสิมีชื่อเสียงขึ้นนั่นเห็นบ่ มันมาประจบเหมาะกันพอดีพี่น้อง ทุกอย่างมันมาประจบเหมาะกันดวงดาวพี่น้อง <laughs> ดวงดาวมันมาประจบเหมาะกัน นี่หยังล่ะที่เกิดขึ้นนะพี่น้องไว้ก็มีแต่ดังแล้วเนาะ <laughs> มีแต่เพิ่นสิเก็บเอาเงินละบัดนี้ พอผู้ใหญ่บ้านไปหยิบถุงปุ๋ยไปเพียงเจ้า อีหลีพี่น้อง แล้วก็มันก็เป็นการดีแนวนึงถ้าน้องดังน้องมีชื่อเสียง สามารถเลี้ยงอุ้ยไปหลายๆครอบครัวหลายๆชีวิตคือเว้าไปนั่นแหละพี่น้องเนาะ เว้าไปเว้ามากจะว่าเว้าซ้ำคมเก่า <laughs> เพราะว่า มัน อย่าให้บรรยายเท่านั้นพี่น้องคันเว้าไปบัดนี้ว่าอวยกันหลายมันบ่แม่นอวยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผมบอกความจริงเด้อ อวยกับเชียร์เนี่ยมันต่างกันเด้พี่น้องเชียร์กับอวยเนี่ยต่างกันพี่น้อง ให้เฮ็ดใจเป็นกลางอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาลองให้โอกาสน้องนำแน่ ถึงว่าน้องที่เป็นคนฟังซ้าย โอ้ยน้องก็บ่มีผิดมีภัยหยังดอกน้องก็นำแต่ความบันเทิงน่ะมาให้เฮาฟังกันนะ ให้โอกาสนำน้องเบิ่งว่าน้องที่ อาจสิมีซิงเกิลที่2ที่3แล้วน้องที่พัฒนาเจ้าของไปส่ำใด ตัว บ่แม่นปุ๊บปั๊บก็จะดีคือผู้นั้นเก่งคือผู้นี้มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะคนเฮามันบ่ซ้ำกันดอกพี่น้อง เนาะเอาล่ะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องน้อยๆไว้นำจักช่องเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซับไข่บักกูดหัวหอมกระเทียมมันนั่นนำมันลงไปพี่น้อง <laughs> ตำดีๆพี่น้องตำดีๆไปเจียวน้ำมันขึ้นพี่น้องเจียวน้ำมันพี่น้องทอดปลาทูหอมขึ้นมาจากตัวพี่น้องเทโปะทั้งหน้านั่นว้าย <laughs> ลืมข้าวเพื่อกันพี่น้องกินเข้าไปก็ได้ <laughs> เอาบัดดีพี่น้องบัดดีพอกันไหมพี่น้องเอาสบายดีมีเงินทองเด้อพี่น้องเด้ออย่าอึดเงินอย่าอึดทอง